เฮ้ยเด็กใหม่เหรอวะมีตังค่าขนมเปล่าวะเออเฮ้ยมึงใครวะ
ผมชื่อตั้งครับ
ตั้งไหนวะเอาเป็นว่าพวกกูคุมปสี่ทับสองเออแล้วมึง
สวัสดีครับ
ตั้งอะไรวะมึงอะไรตั้งวะ
ตั้งตะวันวาดโรงเรียนยุพราชกูมาเรียนอยู่ที่นั่นได้หนึ่งไตรมาสปีก่อนอาละวาดโดนให้โอวาทย้ายโรงเรียนไปสองทีเพราะไม่มีมารยาทชอบทะเลาะวิวาทชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีใบอนุญาตวันก่อนมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกมึงพลาดแล้วก็ต่อยงชาติมันดิโอ้ยหมาทำมาแล้วตัดหน้าทำมาแล้วติดยาทำมาแล้วเดินบนถนนไม่ใส่ผ้ากูก็ทำมาแล้วเถียงครูทำมาแล้วจับงูทำมาแล้วกังฟูเรียนมาแล้วเดินไปผักมาสคอตมีภูกูนี่โคตรจะเก่ากูท่องกอไก่ขอไข่ในแบบของกูพวกคอคนคอควายแม่งต้องชิบหายถ้าคิดจะบวกกับกูตบปะตักปักตีนมึงดูพอสำเภาล่องมึงลงขู่พอละครังฟาดมึงเต็มหูทอทหารจะมึงปรับทัศนคติถ้ามึงไม่เชื่อนำกระลองดู
เชี่ยมึงกล้าปะวะ
แต่คนสุดท้ายที่ลองอะโดนกู
เออ
จุดไฟราดน้ำมันแบบสุดใจ
อือหือ
อยากรู้มากเรื่องกูมึงเข้าไปเว็บมวยปั้มแล้วขุดไป
เชี่ยเดอะล็อก
กูตะโกนด่าสุดไมค์ปากของมึงอะอุดไปยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่งโคตรจะสุดไกลมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติต้องมีครูเพราะกูน่ะอันตรายพกสีขาวไปทุกที่วัดเป็นทางม้าลายอยากจะข้ามตรงนี้กูต้องได้ข้ามเห็นไหมว่ากูน่ะอันตราย
เชี่ย ของจริงว่ะ
พูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุด
เงียบดิ
ตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอทำไมจุดจุดจุดอะพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดอะ
เงียบดิ
ตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอะ จุดสีแดงซะด้วยหน้าผากมึงมีแต่จุดจุดจุด
อือหือสุดยอดที่มึงพูดมาเนี่ยจริงปะเนี่ย
อืมไม่จริงอะ
อ้าว